สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีค่ะสำหรับรีวิวรถเข้าใหม่วันนี้นะคะ ต่อเนื่องเลยวันนี้นะคะ มีรถกระบะนะคะ ที่เป็นแคปเปิดได้มาแนะนำกันอีกหนึ่งค่ายนะคะสำหรับวันนี้พบกับคันนี้เลยค่ะ Toyota Hilux Revo Smart Cab 2.4 E Plus Pre Runner ปี 2017 ค่ะ ถ้าใครติดตามมาจากคลิปที่แล้วนะคะ ก่อนที่เราลงไปเนี่ย เราจะลงเป็นตัว Isuzu D-Max นะคะ ตัว Space Cab นั่นเอง แต่ว่าสำหรับคลิปรีวิวนี้นะคะ เรามาอีกแบรนด์อีกค่ายหนึ่งกันนะคะ กับ Toyota Revo นะคะ ตัวนี้แคปเปิดได้เขาจะเรียกว่า Smart Cab นั่นเองค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นตัว 2.4 ตัว E Plus แล้วก็เป็นตัวยกสูงเช่นเดียวกันค่ะ เป็นตัว Pre Runner นั่นเอง ปีคันนี้นะคะ ปี 2017 เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 88,000 กว่ากิโลค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตกเฉลี่ยใช้งานมาก็ตกปีละประมาณ 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นค่ะ ถือว่าค่อนข้างใช้งานแบบปกติเลยนะคะ ค่อนไปทางน้อยด้วยนะคะ ที่สำคัญสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ ที่อยากได้รถกระบะนะคะ เน้นขนของเยอะๆนะคะ หรือว่าจะไปประกอบอาชีพขายของส่งของต่างๆนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าขับง่ายสำหรับสุภาพสตรีมากๆเลยค่ะราคาค่าตัวเจ้าคันนี้นะคะ อยู่ที่ 559,000 บาทค่ะ บอกเลยว่าประหยัดเงินในกระเป๋าคุณลูกค้าไปเยอะมากๆกว่าราคาออกห้างเลย สภาพคันนี้นะคะ สวยมากแล้วก็มีชุดแต่งติดรถมาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ในส่วนสีตัวถังเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีขาวสวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าหล่อนะคะ อย่างที่เราเรียกกันนั่นเองนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองค่ะ มี Daytime Running Light ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้ว บอกไว้เลยว่าสำหรับในตัวหน้าหล่อของเจ้าคันนี้โฉมนี้นะคะ ที่บอยรถบ้านมีสีดำด้วยนะคะ ใครชอบสีขาวหรือว่าชอบสีดำก็สามารถเข้ามาดูหรือว่าขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะความพิเศษของเจ้าคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาติดแผ่นกันเครื่องมาด้วยนะคะ อยู่บริเวณด้านล่างด้านใต้ของด้านหน้าเจ้าคันนี้เลยนะคะ เป็นแผ่นสีแดงนะคะ ซึ่งฉลุคำว่า Revo มาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะช่วยเวลาที่เรานะคะ ขับรถขึ้นเขาลงเขานะคะ หรือว่าในส่วนที่มีความกระแทกเยอะๆนะคะ ป้องกันสะเก็ดหิน ป้องกันหินนะคะกันเศษไม้ต่างๆนะคะ กระแทกเข้ามาที่ห้องเครื่องนั่นเอง บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ และในส่วนของด้านข้างเจ้าคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาก็ยังติดซุ้มล้อนะคะ ซึ่งให้ความรู้สึกบึกบึนแล้วก็แข็งแกร่งมากๆด้วยนะคะ ซึ่งซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะคะ หมุดจะเป็นสีเงินนะคะทำให้รถคันนี้เนี่ยดูบอกเลยว่าหล่อมากๆเลยค่ะ ล้อแม็กคันนี้นะคะ ก็เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ขนาด 17 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ ซึ่งยางมิชลินเนี่ยปีใหม่ด้วยปี 2020 ค่ะ คุ้มมากๆใช้งานได้อีกยาวเลยค่ะ ด้านข้างเจ้าคันนี้นะคะ แน่นอนว่าเป็นตัว Prerunner ตัวยกสูงใช่ไหมคะเขาก็จะมีราวบันไดมาให้เรานะคะ ขึ้นลงได้สะดวกเลย แล้วก็บริเวณชายนะคะ ประตูของเราเนี่ยมีการติดนะคะ แผ่นพลาสติกสีดำด้านมาให้ด้วยนะคะ เสริมหล่อนะคะทำให้รถเนี่ยไปในทางเดียวกันนะคะ รับกับซุ้มล้อนั่นเองค่ะขึ้นมานิดนึงนะคะ มือจับประตูของเราก็จะเป็นมือจับประตูสีโครเมียมนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นกรอบสีโครเมียมเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยค่ะ ด้านบนสุดนะคะ มีการติดกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาต่อในส่วนด้านหลังรถกันบ้างนะคะ บริเวณชายกระบะเนี่ยจะมีการติดพลาสติกนะคะคำว่า Prerunner มาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเจ้าคันนี้นะคะ ก็มีแม็กไลเนอร์ติดรถมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแม็กไลเนอร์จากโตโยต้าเลย สภาพสวยกริบมากๆนะคะ แก้วกล้าพูดเลยคันนี้ 99.99% เพราะว่าแทบจะไม่เคยผ่านการใช้งานเลย สภาพคือใหม่เอี่ยมมากๆค่ะ ในส่วนด้านหลังนะคะเขาก็มีกันชนนะคะมาให้นะคะ ขึ้นลงสะดวกสบาย แล้วก็ฟังก์ชันคันนี้นะคะ มีกล้องมองหลังมาให้เราด้วยค่ะ เดี๋ยวแก้วจะไปใช้งานให้ดูด้านในนะคะ บริเวณมือจับประตูท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียม แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีเพจนะคะ ชื่อรุ่นติดมาให้ครบเลยค่ะ ในส่วนของไฟท้ายคันนี้นะคะ ก็ใสๆเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยกริบมากๆนะคะ ใครชอบคันนี้ดูรีวิวมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะจองหรือว่าอยากที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทิ้งเบอร์ไว้ให้เราก็ได้ทิ้ง LINE แอดไว้ให้เราก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแอดไปและให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะสำหรับภายนอกเจ้าคันนี้นะคะ แก้วบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างว่าเขามีฟังก์ชันอะไรมาให้เราบ้าง ยิ่งคันนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยขับง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในส่วนของห้องโดยสารคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะตกแต่งมาในสีดำ piano black นะคะแล้วก็มีการตัดสีเงินมาด้วยนะคะ เพิ่มความสวยงามความหรูหรานั่นเองค่ะ มาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบเรืองแสงนะคะ เลขไมล์คันนี้อย่างที่แก้วบอกไปเลยค่ะ 88,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นพร้อมๆกับแก้วตอนนี้เลย เลขไมล์แท้นะคะ แล้วก็สภาพห้องโดยสารภายในบอกเลยว่าสวยมาก มีชิ้นส่วนนะคะ ที่ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกด้วยนะคะ ถือว่าใช้งานมาค่อนข้างน้อยจริงๆค่ะ ในพวงมาลัยของเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ซึ่งเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ ปุ่มชุดควบคุมบริเวณด้านซ้ายเนี่ยก็สามารถควบคุมหน้าจอเครื่องเสียงของเราได้นั่นเองค่ะ ฟังก์ชันที่เขามีมาให้สำหรับคันนี้นะคะ ก็คือรองรับ CD FM AM USB AUX นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ด้วย เราสามารถรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยเลยค่ะ บริเวณหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ สามารถ touch screen ใช้งานได้ปกติเลย ลงมาด้านล่างนะคะ ในส่วนแอร์ก็จะเป็นแบบ manual นะคะ เราสามารถหมุนปรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนทิศทางลมนะคะ อุณหภูมินะคะ หรือว่าแรงลมสามารถหมุนปรับระดับได้นะคะ แล้วก็แอร์คันนี้นะคะยังเย็นอยู่นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ บริเวณคอนโซลกลางนะคะ หน้าเกียร์ก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้เรา 2 ช่องนะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะคะ มีโหมดมาให้เรา 2 โหมดค่ะ จะเป็น Eco Mode แล้วก็ Power Mode นั่นเองค่ะ มาในส่วนของกล้องมองหลังที่เราบอกไปนะคะ ที่แก้วบอกว่าคันนี้มีกล้องมองหลังนะคะ เมื่อเราเข้าเกียร์ R ค่ะ ภาพก็จะแสดงขึ้นบนหน้าจอของเราเลย มีเส้นกะระยะให้นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ในส่วนของเบาะเจ้าคันนี้นะคะ เขาก็จะเป็นเบาะผ้านะคะแล้วก็มีการเดินด้ายนะคะ ลายกราฟิกมาด้วยนะคะ เบาะสภาพดีไม่มีฉีกขาดหรือชำรุด เบาะเนี่ยจะออกไปทางสีเทาเข้มนิดนึงนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าค่ะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของเบาะแคปด้านหลังนะคะ เบาะที่นั่งจะเป็นเบาะหนังค่ะ ส่วนพนักพิงนะคะ เขาก็จะบุผ้ามาให้นั่งพิงสบายมากเลยค่ะสำหรับระบบความปลอดภัยคันนี้นะคะ เพิ่มเติมจากกล้องมองหลังเขาก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เรานะคะทำงานกับระบบเบรก ABS นะคะ ต่างๆ คันนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดี พละกำลังเนี่ยสูงมากค่ะทำให้เราเนี่ยขนของได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องเจ้าคันนี้นะคะ เครื่องเดิมไม่ผ่านการดัดแปลงสภาพนะคะ ดัดแปลงโครงสร้างไม่ผ่านใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะคันด้านหน้าคันด้านข้างนะคะ รวมไปถึงน็อตที่ฝากระโปรงเนี่ยลูกค้าสามารถเข้ามาเปิดชมรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องนะคะ หรือว่าภายในตัวรถนะคะ ทุกซอกทุกมุมของเจ้าคันนี้ได้เลย หรือถ้ายังไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านเรานะคะ สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เดี๋ยวแก้วจะขึ้นช่องทางไว้ให้ด้านหน้านะคะ เน้นย้ำนะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo Smart Cab คันนี้นะคะ ตัว 2.4 E Plus Pre Runner นะคะ ปี 2017 ค่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 88,000 กว่ากิโลเท่านั้น ราคาค่าตัวของเขานะคะ อยู่ที่ 559,000 บาทค่ะ ใครสนใจนะคะโฉมนี้นะคะ แล้วก็โฉมสีขาวตัวนี้ด้วยนะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่บอยรถบ้านทุกสาขาเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอฝากรีวิวนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ ที่ลูกแก้วและทีมงานนำมาให้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ